การเรียนติวก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เจ็ดเป็นปีที่เจ็ดแล้ว รุ่นพี่ๆของเราก็ได้รับการติว นะครับซึ่งเราจะติวพร้อมกันเจ็ดศูนย์รวมทั้งยี่สิบหกอำเภอทั่วจังหวัด Khankaen พร้อมๆกัน ก็อยากบอกลูกๆว่าโครงการนี้วัตถุประสงค์ก็คือ ต้องการให้ลูกๆทุกคนได้มีความเสมอภาคทางการศึกษาให้เท่าเทียมกัน เด็กในเมือง ได้เรียนพิเศษก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัยมีสถานสอนสถานที่สอนในเมืองเยอะแยะมาก มีอาจารย์มาติวแต่ว่าต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากดังนั้นโครงการนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัด Khankaen ของเราได้ทำมาเป็นปีที่เจ็ดเพื่อเป็นการลดภาระผู้ปกครองและที่หอประชุมโรงเรียนโนนหันแห่งนี้ นะครับ ปีหน้า รุ่นน้องของเราจะได้มาติวที่นี่ จะได้นั่งห้องแอร์อย่างดีครับในโอกาสนี้ก็ขอให้อำนวยพรให้ลูกทุกคนนะครับ จง มีสติปัญญามีความพร้อม ในการที่จะเข้าสอบในการเข้าเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยต่างๆลูกคนใดอยากได้คณะอะไรก็ขอให้ได้คณะนั้นนะครับได้เข้าไปเรียนแล้วก็ขอให้ตั้งใจเรียน จบออกมาก็ขอให้เป็นคนดีของครอบครัวคนดีของสังคมคนดีของประเทศชาตินะครับพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรือง สืบไปครับสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านค่ะท่านได้โปรดยืนและ เวทีที่ลูกๆที่มี
โครงการนี้มีประโยชน์อย่างยิ่งในการสร้างโอกาสทางการศึกษา ลดภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง และเป็นการเสริมความรู้ เทคนิคการทำข้อสอบทำให้เรามีความพร้อม มีความมั่นใจมากขึ้น ก่อนเข้าร่วมการสอบในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ พวกดิฉันขอสัญญาว่า จะนำเก็บเกี่ยวเอาความรู้ จากคณะอาจารย์ที่มาสอนให้ได้มากที่สุด และจะพยายามสอบเข้ามหาวิทยาลัยให้ได้ เพื่อนำเอาความรู้มาพัฒนาจังหวัดของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ